Action!
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้สนุกก่อนนอนทุกคืนวันพุธกับรายการ Street Night Life
ครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องราตรีไปบันเทิงเรืองใจกับแสงสียามค่ำคืนครับโดยมีผมต้องประวิทย์เคยยิ้มและเขาเนี่ยแหละครับพี่เหนืออรกรสุนราช
ครับผม
ขออาสาพาคุณผู้ชมตะเวนราตรีครับ
แม่ แต่อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้คุณต้องเนี่ยจะพาผมไปที่ไหนที่
ครับ
มีทีเด็ดอะไรให้คุณผู้ชมรับรู้บ้าง
โอ้โห รายการ Street Night Life ของเรา ต้องเด็ดแน่นอนครับวันนี้ผมมา ที่นี่ครับพี่เหนือ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ร้านไต้ก๋ง ร้านอาหารบุฟเฟ่ บาร์บีคิว อิ่มไม่อั้นไม่จำกัดด้วยเป็นไงฟังแล้วน้ำลายไหลอ่ะดิโถ่เอ้ย
โอ้โห ร้านบุฟเฟ่บาร์บีคิวซีฟู้ดโอ
เออ้
ย ถ้าพูดถึงซีฟู้ดนะครับ
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าแสดงว่าคุณต้องพาผมไปท่องทะเลแน่เลยอะ ผมนึกภาพไปเลยว่าจะต้องมีสาวๆนะ โอ้โห
โอ้โห
ใส่ชุดบิกินี่
พี่ ใจเย็นครับใจเย็น
เอ้า
ตอนนี้ที่กรุงเทพเขาก็มีทีเด็ดร้านอาหารซีฟู้ดเด็ดๆโอ้โห
เฮ้ย จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
จริงดิครับ
ในกรุงเทพมีบรรยากาศแบบ ทะเลซีฟู้ดแล้วก็อยู่ในใจกลางเมืองเนี่ยนะ
แน่นอนครับ ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปชมครับเราไปชมช่วงนี้ก่อนครับ
ช่วง Warm Up
ช่วง Warm Up ครับ Warm Up
ไปชมกันครับ
เป็นไงครับกับช่วง Warm Up ของเราครับ
ครับผม เด็ดไหมครับมา
เด็ดไหมครับเด็ดไหมครับแต่ก่อนที่จะไปร้านไต้ก๋งนะครับบรรยากาศซีฟู้ดสบายๆนะครับช่วงนี้ครับไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนที่จะเข้าร้านไต้ก๋งกันครับ
ครับผม ครับพักสักครู่ครับกับ Street Night Life
พักสักครู่ครับ ครับ
จากผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทย ผสมผสานหล่อหลอมรวมกัน จนกลายเป็นข้าวกล้องงอกผงพร้อมดื่มกาบ้าไรซ์ ด้วยข้าวกล้องชั้นเลิศ3ชนิด ผสมผสานคุณค่าอันอุดมสมบูรณ์จากผืนแผ่นดินไทยมาสู่มือคุณแล้ววันนี้ข้าวกล้องงอกผงกาบ้าไรซ์ รสกลมกล่อมหอมละมุน ดื่มง่าย อิ่มท้อง พร้อมด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่สำคัญมากมาย ซึ่งจะช่วยบำรุงสมอง และป้องกันโรคของระบบประสาท อย่างโรคนอนไม่หลับ อัลไซเมอร์ แถมยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณวันนี้ แค่แก้วละ1ซอง ก็ให้คุณประโยชน์กับร่างกายได้อย่างเต็มที่ กาบ้าไรซ์ สนใจติดต่อสั่งซื้อที่หมายเลข 0839174317 กาบ้าไรซ์ข้าวกล้องงอกผงพร้อมดื่ม เพื่อสุขภาพของคุณวันนี้
โอ้ย
อ้าว
ไม่ไหว
เป็นไรอ่ะดูล้าๆนะ
ก็ช่วงนี้เลยพี่ผมทำงานหนักอ่ะ
อืม
มันปวดเมื่อยปวดตัวไปหมดเลยอะพี่
โอ้ยเป็นธรรมดาเวลาทำงานหนักนะมันก็ต้องปวดเมื่อยปวดตัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อ้าวก็ผมสงสัยอะพี่
เออ
พี่เหนือก็ทำงานเท่าผมแต่ทำไมพี่เหนือ
อืม
ไม่เห็นเมื่อยล้าเหมือนผมเลยอะพี่
อ้าวแน่นอนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพี่มีของดีเพราะพี่มีของดี
ฮะ มีของดีเหรอ
เออ
อ้า มีอะไรไม่แบ่งผมเลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ให้เราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พี่จะแนะนำนี่เหรียญทายาทธรรมควอนตัมเพนแดน
ฮะ
นี่มันช่วยสามารถปรับสมดุลร่างกายของคนเรานะ
อืม ครับ
โดยมีพลังสเกล่าแล้วก็มีพลังนาโนเทคโนโลยีเนี่ยคอยปรับให้ชีวโมเลกุลภายในร่างกายของคนเราเนี่ยมันสมดุลขึ้น
ครับ
มันสามารถทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อืม
แล้วก็ทำให้เราไม่เครียดด้วย
เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ ถึงได้สมบูรณ์และแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ไง
ว่าแต่ที่พี่บอกว่าปล่อยพลังงานเนี่ยมันไม่มีผลกระทบต่อร่างกายเราเหรอพี่
เฮ้ยไม่มีดิเพราะเขามีการรับรองจาก
อ๋อ
SGS Thailand Limited นะ
โอ้โห มีการรับรองด้วย
มีการรับรอง
พี่มีของดี
อ่ะ
ของดิ
โธ
ได้เปล่า
ได้ไม่มีปัญหาอ่ะนี่พี่ให้เลย
โอ้ ได้ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับถ้าอยากให้ชีวิตที่สมดุลแล้วก็พลังงานที่สมดุลอีกทั้งสุขภาพที่สมบูรณ์นะครับ สนใจนะครับทายาทธรรม ควอนตัมเพนแดนช่วยท่านได้นะครับทายาทธรรมควอนตัมเพนแดนสมดุลพลังงานสมดุลชีวิต และเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ สนใจติดต่อได้ที่ 0891824228 นะครับ
ครับกลับเข้าสู่รายการ Street Night Life ในช่วงที่ 2 แล้วนะครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วง Night Life Story ครับช่วงนี้เราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลของร้านไต้ก๋งครับ
ครับ โอ้โหช้าอยู่ใหญ่อะครับพี่เหนือ
ไม่มีช้าอยู่แล้วครับ
ลุยเลยครับพี่น้องครับ
เราไปลุยกันครับพี่น้อง
ลุยครับ โอ้โห
อะไรเนี่ย
พี่เหนือตอนนี้เราสองคนก็มาอยู่ที่หน้าร้านไต้ก๋งแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
บรรยากาศแบบว่าโปร่งโล่งสบายแบบ ชิลๆมากเลยนะ
อ้าวโถแน่นอนพี่เหนือบรรยากาศเนี่ยนะโปร่งโล่งสบายดูชิวๆชมนกชมไม้ชมสวนโอ้โห
อืม เออแล้ว
เยี่ยมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่ได้กินอาหารซีฟู้ด
โถ นี่แค่กินอาหารซีฟู้ดแต่จะบอกว่าที่นี่
อืม
มันมีทั้งอาหารซีฟู้ด
อืม
ที่จะเอามาปิ้งมาย่างกันนี่แถมนี่อีกมีอาหารญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ยังมีโซนอาหารสด
นี่ มีอาหารญี่ปุ่นด้วย เออ ครับ
มีไอศครีม มีโซนผลไม้ มีโซนขนมหวานอีกโอ้โห
มีขนมหวานอีก ของทานเล่นมีไหมมีต้องมีแน่นอน
มีนี่จะบอกว่ามีกุ้งมีปูมีกุ้งอบวุ้นเส้นเยอะแยะมากมายเป็นไง ลอง พูดแล้ว
อดใจไม่ไหวแล้ว
อ้าวโถดูคุณผู้ชม
กินเลยดีกว่ากินเลยดีกว่ากินเลยดีกว่า
ดูพี่เหนือครับ ใจเย็นตอนนี้
เอา
ผมจะพาพี่เหนือไปรู้จักกับเจ้าของร้านก่อน
เหรอพาไปรู้จักเจ้าของร้านเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ขอเลียเจ้าของร้านก่อน
ผม <laughs> ใจเย็นผมจะพาไปรู้จักกับนี่พี่ต้นคุณธีรพลปัทมรังสรรค์
เออ พี่ต้น ธีรพลปัทมรังสรรค์
ไปเราไปรู้จักเขาดีกว่า
ไป เราไปเลียกับพี่เขาดีกว่า
ไป ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านไต้ก๋งนะครับ คือคุณต้นนะครับคุณธีรพลปัทมรังสรรค์
ครับ ใช่ครับใช่
ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เพราะเราอายุใกล้เคียงกัน
ได้ครับ
ครับครับ
ขออนุญาตเรียกด้วยครับช่วงนี้เป็นช่วงเลียของเราครับเป็นช่วงเลีย
ครับผม เลียอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
ถามพี่ต้นก่อนเลยครับอันดับแรก คิดยังไงถึงตั้งชื่อร้านไต้ก๋งแล้ว
ครับ
มีความเป็นมายังไงที่มามีอะไรกับคำคำนี้ไหมเอ่ย
ก็ คือเราทำร้านอาหารที่เกี่ยวกับซีฟู้ด
ครับ
เป็นหลัก
ครับ
เราก็เลยคิดว่ามันชื่อมันควรจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับทะเลนิดนึงแล้วอย่าง เราก็คิดมาหลายชื่อครับ
มันไม่ซีฟู้ดธรรมดาด้วยนะพี่มันเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ด
ใช่ใช่ใช่มันก็ก็มาลงตัวคำนี้ซึ่งไต้ก๋งเนี่ยแปลว่า
อ๋อ
คนบังคับเรือ เหมือนกับคนบังคับเรือที่ออกไปในทะเล
อ๋อ ครับ
ก็แล้วก็จำง่าย
ครับ
แล้วก็ดูน่ารักดีก็แค่นี้ครับแล้วก็โหวตกันก็
อ๋อ
ก็อยากจะถามว่า <coughs> ที่ร้านไต้ก๋งเนี่ยครับ มีอาหารอะไรที่แบบว่า แจ่มๆบ้าง
ครับ
อาหารแนะนำใช่ไหมฮะ
เอาอาหารทั่วๆ
ใช่ไหมเอาแจ่มๆเลย
เอาอาหารทั่วๆไปก่อนเดียวครับ
ไปก่อนเอาอาหารทั่วๆไปก่อน
คือที่นี่ ด้วยความที่เป็นบุฟเฟ่ต์มันก็เลยต้องมีความหลากหลายมาก
ครับ
ผมเชื่อ
อ๋อ
ๆใช่เพราะมันหลากหลายจริงๆ
ใช่เพราะ
คือจะ ฮะ
ผมเห็นมีทั้งอาหารญี่ปุ่นนี่
ใช่คือ ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเพราะว่าเขาก็ชอบลูกค้าก็ชอบกันหมดแล้วก็
โอ้โหสุดยอด มัน เต็มไปหมด
ผมเชื่อเลยว่าลูกค้าที่มาทานวันแรก ทานไม่หมด เพราะว่าด้วยความที่อาหารมัน